ไปข้างหน้านู่นไปข้างหน้านู่น
ไปแล้วไปแล้ว เรือออกแล้วเรือออกแล้ว
ครับก็สวัสดีทุกท่านที่ลงเรือนะพ่อจะพาตะล่องแม่น้ำสแกกรังแล้วก็เจ้าพระยาพาไปชมวิถีชีวิตหมู่บ้านกลางน้ำกันนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในแม่น้ำสแกกรังนะครับเราจะล่องไปจนสุดแม่น้ำสแกกรังเลยนะครับแล้วก็ไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตรงนี้ก็จะสองวัดติดกันใกล้กันระหว่างวัดท่าซุงครับถัดมาข้างหน้านี่อีกวัดหนึ่งก็คือวัดยางนะครับ จะมีคลองกั้นอยู่นะครับเรียกท่าซุงนะสมัยก่อนจะมีซุงมาลงกันที่นี่นะครับกลายเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของวัดจันทารามก็คือวัดท่าซุงนั่นเองนะครับวัดเดียวกันนะวัดท่าซุงกับวัดจันทารามเป็นวัดเดียวกัน แล้วก็ข้างซ้ายนี่คือเกาะนะครับเกาะเทโพเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะเกาะเทโพด้านซ้ายนี่เป็นเกาะนะเรามองตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นเกาะนะเพราะเกาะนี้ใหญ่มากนะ มีชาวบ้านอยู่บนเกาะนี้2ตำบลกว่านะทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงปลาปัจจุบันนี้รถยนต์เข้าได้ทุกชนิดนะมีสะพานข้ามนะบนเกาะนี้มีสะพานเข้ากันแล้วนะ มีถนนรองรับของหมู่บ้านนะ เลี้ยงปลากันนะคือปลาแรดนะริมแม่น้ำสแกกรังของจังหวัดนี้ก็คือปลาแรดที่ขึ้นชื่อนะเลี้ยงกันตลอดเส้นทางสองฝั่งแม่น้ำสแกกรังตลอดจนสุดแม่น้ำนี้เลยนะ
ตา ตา เอาไม่ถ่าย พ่อมันนุ้ย มอง ยิ้ม
เดี๋ยวเรามาฟังความเป็นมาของชื่อนี้นะของแม่น้ำสแกกรังกัน นิดนึงนะทำไมเรียกแม่น้ำสแกกรังแล้วมาจากไหนนะ
อุทัยธานี เมืองพระชนกสัตรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกรัง ตลาดนัดดัง โคกระบือ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขณะนี้เรือของเราจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านล่องแม่น้ำสแกกรัง และแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะพาทุกท่านไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวหมู่บ้านกลางน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่มีมาอย่างยาวนาน แต่ก่อนอื่น เราจะขอพาทุกท่านมารู้จักกับแม่น้ำสแกกรังกันก่อนนะคะ แม่น้ำสแกกรัง เป็นสายน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงชาวอุทัยธานีมาช้านาน มีต้นกำเนิดจากยอดเขาโมโกจู ทางตอนใต้ของเทือกเขาถนนธงชัยในเขตจังหวัดกำแพงเพชร ไหลผ่านนครสวรรค์เข้าสู่อุทัยธานี มีความยาวตลอดลำน้ำ 180 กิโลเมตร ลำน้ำสายนี้มีชื่อเรียกขานต่างกันไปในแต่ละช่วงและช่วงที่สายน้ำไหลผ่านทั้งคลองแม่เล่แม่วงแม่น้ำวังม้าแม่น้ำแควตากแดดและช่วงที่ไหลผ่านตัวเมืองอุทัยธานีจนไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีความยาวราว 24 กิโลเมตรเป็นที่รู้จักกันในชื่อแม่น้ำสกากรังหรือบ้างก็เรียกแม่น้ำสองสีตามลักษณะของสายน้ำ แม่น้ำสกากรัง1 ปีจะมีสองสีในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายนนั้นแม่น้ำจะมีสีใส และในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนสีของแม่น้ำจะขุ่นซึ่งช่วงที่แม่น้ำสกากรังใส จะเป็นช่วงที่แม่น้ำมีความสวยงามมากและเมื่อแม่น้ำสกากรังกับแม่น้ำเจ้าพระยาบรรจบกันก็จะทำให้แม่น้ำนั้นมีสองสี เรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่บอกผ่านกันปากต่อปากว่าดินแดนแถบนี้เดิมทีเดียวนั้นมีต้นสแกอยู่มากมายเมื่อพ่อค้าล่องเรือผ่านไปมาก็จะรู้ได้ว่ามาถึงบ้านสแกกรังแล้วโดยเฉพาะช่วงเดือนยี่ถึงเดือนสามยามที่ดอกสแกเล็กๆช่อยาวห้อยย้อยเรียงรายสองฝั่งน้ำบ้างก็ว่ามีสแกต้นใหญ่อยู่กลางหมู่บ้านถึงได้ชื่อว่าบ้านสแกกลางต่อมาถึงได้เพี้ยนเป็นสแกกรังตามสำเนียงของพ่อค้าชาวจีนแต่บ้างก็ว่าแถบนี้มีฝูงช้างมากมายเมื่อช้างพากันลงมากินน้ำในแม่น้ำตอนกลับขึ้นฝั่งต้นสแกจะติดเถิกกรังตามตัวอันเป็นที่มาของคำเรียกขานสแกกรังในอดีตลำน้ำสแกกรังสายนี้ถือเป็นเส้นทางสัญจรที่เชื่อมโยงผู้คนต่างชาติต่างถิ่นให้มาพบเจอและดำเนินกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทั้งข้าวปลาอาหารผลผลิตต่างๆรวมไปถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างโดยมีบ้านสแกกรังเป็นเมืองท่าทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความหลากหลายทางวัฒนธรรมผู้คนและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติก่อกำเนิดเรื่องราวที่มีสีสันมากมายโดยมีสายน้ำเป็นเสมือนบันทึกเล่มโตที่เก็บเรื่องราวที่ผ่านไปตามกาลเวลาวันนี้อุทัยธานียังคงมนต์เสน่ห์แห่งความสุขสงบและความหลากหลายของวิถีชีวิตของผู้คนทั้งเชื้อสายไทยจีนลาวหรือชนเผ่าอย่างชาวลาวครั่งและกะเหรี่ยงโปวิถีชีวิตชาวเรือนแพชุมชนชาวจีนและตลาดเช้าอันแสนอบอุ่นชาวสวนบนเกาะเทโพแม้จะต่างวิถีต่างวัฒนธรรมแต่ก็ยังผสมกลมกลืนเป็นเอกลักษณ์อันเป็นมนต์ขลังสำหรับผู้มาเยี่ยมเยือนดังคำกล่าวของชาวอุทัยที่ว่าถึงอุทัย ไม่ต้องอุทธรค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัยแม้นใครได้ดำน้ำสามผุดคงไม่หลุดไปจากอุทัยซึ่งบอกเป็นในว่าผู้ได้มาอยู่มาเยือนอุทัยธานีแล้วไม่แคล้วต้องหลงเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้จนไม่อยากจะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นเลยนั่นคือความสุขที่ได้จากวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงและงดงาม
ตกตก น้ำหมด
สมัยบอกว่าแต่ก่อนการเดินทางจะค่อนข้างลำบากต้องนั่งเรือกันเข้าออกถ้ามืดค่ำเราจะกลับไม่ได้นะ บอกมาอุทัยไม่ต้องอุทธรณ์กลับมานอนที่อุทัยนั่นเองนะ แต่ก่อนต้องเดินทางกันทางน้ำนะ ตอนนี้สะดวกหมดแล้วนะทางเรือก็เลยหายไปนะ
นะ อ๋อเดี๋ยวขาหัก ไหนอ่ะเขาเรียกแผลไม่ใช่ผ้า
ใต้ตะวันดวงเดียวกัน เราโดยสารวันเวลา ล่องเรือชีวิตมา ร่วมทางเดียวกัน ภาพแห่งความทรงจำ งดงามยังติดตรึง อยู่ในความคิดถึงตลอดมา ใต้ดวงดาวดวงเดียวกัน บนทางฝันนั้น ให้มีใจหนึ่งใจห่วงใยทุกเวลา หากว่ามีสิ่งใด ทำให้ใจเธอเหนื่อยล้าให้รู้ว่าฉันยังเป็นห่วงเธอ จะเป็นกำลังใจ ให้กันและกัน บนทางที่ฝันจะคิดถึงกันเสมอ สักวันลมพัดหวน
อาบน้ำ ใจ
คงได้หวนมาเจอ มีฉันและเธอ
ส่วนใหญ่ผักบุ้งหรือแม่น้ำที่เลี้ยงปลาอยู่ตามริมฝั่งเป็นผักบุ้งแม่น้ำที่ทานได้ทั้งคนและปลานะส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เลี้ยงปลานะ
ทางเดียวกัน
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาแกงหมูเทโพแกงปลาเทโพเองนะที่สมัยร.5เสด็จมาท่านก็ได้มาแกง หมูเทโพที่นี่นะแกงพระราชทานชื่อว่าแกงหมูเทโพเองนะ วันนี้นะท่านได้เก็บผักบุ้งแม่น้ำไปแกงกับปลาเทโพสมัยนั้นนะตอนหลังชาวบ้านเราเปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นแทนปลาเทโพนะกลายเป็นชื่อของแกงหมูเทโพนั่นเองนะต้นกำเนิดของแกงหมูเทโพอยู่ที่จังหวัดนี้นะ ท่านมาครั้งแรมนี่เป็นแรมเดือนเลยนะท่านมาอยู่กับสายน้ำนี้นะท่านร.5นะประพาสต้นนะ สมัยรัชกาลที่5เสด็จมานะนี่คือเส้นทางประพาสต้นมาก่อนนะ
แต่ก็ ไปก็
ท่านประทับเรือมาจากกรุงเทพเลยนะ สองครั้งที่นี่นะ
เบาๆเจ๊กหนุ่มเบาๆหน่อย
เมื่อก่อนจะอยู่แพกันเยอะนะสองฝั่งแม่น้ำเดี๋ยวนี้หายขึ้นไปหมดแล้วเพราะว่าขึ้นบกหมดแล้ว เมื่อก่อนจะอยู่แพกันนะ ด้านซ้ายนี่เป็นช่วงท้ายเกาะเทโพแล้วนะเราก็จะไม่สุดเลยครับลงไปอีกหน่อยจะสุดเกาะนี้นะ ปัจจุบันนี้รถยนต์เข้ามาได้ทุกชนิดบนเกาะนี้นะ